สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกๆคน ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในช่วงนี้ครูเชื่อว่านักเรียนทุกคนจะต้องอยู่บ้านกันแน่ๆเลย เพราะว่าปลอดภัยและอีกอย่างหนึ่งเป็นการช่วยลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยค่ะ สร้างศิลป์เติมจินตนาการกับครูเอในวันนี้ครูเอมีแบบบ้านมาให้นักเรียน วาดด้วยอ่ะครั้งก่อนๆครูเห็นนักเรียนจะวาดบ้านเป็นแบบนี้ วันนี้เราจะลืมแบบบ้านแบบนี้ไปได้เลย เพราะว่าครูเอจะมีบ้านแบบใหม่มาให้นักเรียนได้ลองวาดกันใหม่ค่ะอ่ะ อยากรู้กันหรือยังว่าบ้านที่ครูเอจะสอนวาดเป็นยังไง ถ้าพร้อมแล้วเราไปเตรียมอุปกรณ์และก็ไปลงมือวาดกันเลย อ่าก่อนอื่นเลยเมื่อเราเตรียมกระดาษเสร็จแล้วนะคะ สิ่งที่นักเรียนจะต้องทำก็คือเราจะวาดเส้นตรงขึ้นมาหนึ่งเส้นก่อน เพื่อเป็นเส้นแบ่งของท้องฟ้าและพื้นดินค่ะ แบบนี้เลย ลองทำตามกันไปได้เลยนะคะอ่าเมื่อเสร็จแล้ว เราจะวาดสามเหลี่ยมขึ้นมาหนึ่งอันเพื่อทำเป็นหลังคาของบ้านค่ะอ่าเรามาวาดพร้อมกัน สามเหลี่ยม แบบนี้เลยค่ะ เมื่อวาดสามเหลี่ยมเสร็จแล้วบ้านจะต้องมีหลังคา เพราะฉะนั้นเราจะวาดไปแบบนี้ ฟึบ แล้วก็วาดข้างล่างหนึ่งครั้ง อ่า หลังคาครูจะเห็นนักเรียน หลายคนเลยที่จะวาดตรงมา หลังคาเราจะวาดเป็นเส้นเฉียงนิดนึงค่ะ เราจะไม่วาดตรงลงมานะ อ่า ต่อจากนั้น เมื่อได้หลังคาบ้านแล้ว เราจะมาวาดตัวบ้านกัน ให้นักเรียนลากเส้นตรงลงมา โดยเว้นจากมุมของสามเหลี่ยมนิดนึง วาดลงมาเลยค่ะ ตรงถึงเส้นแบ่งขอบฟ้าและพื้นดินด้านล่างเลย หนึ่งเส้น เส้นที่สองเราก็ทำในลักษณะเดียวกันค่ะ เว้นออกมาจากมุมของสามเหลี่ยมลงมาอีกหนึ่งเส้น เป็นแบบนี้ ส่วนเส้น ที่สามเราก็เว้นมาจากขอบของ หลังคาเล็กน้อยค่ะ วาดลงมาอีกหนึ่งเส้น ตอนนี้เราได้บ้านแล้ว แต่บ้านหลังนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าทำไมพื้นที่ด้านล่างถึงมีเยอะจัง เพราะวันนี้ครูเอจะทำบ้านแบบสองชั้น อ่า เมื่อได้แบบนี้แล้วนักเรียนค่ะ แบ่งครึ่งตรงกลางบ้านอีกหนึ่งเส้นเลย เป็นแบบนี้ ตอนนี้เราได้ลักษณะบ้านที่เป็นแบบสองชั้นแล้ว แต่ตอนนี้บ้านของเรายังขาดประตูและก็หน้าต่างอยู่เลย เพราะฉะนั้นเราจะมาเติมหน้าต่างและประตูกันค่ะ ครูเอจะเริ่มจากการเติม ประตูชั้นล่างก่อน อ่า ประตูมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ อ่า เราอาจจะวาดเป็นสี่เหลี่ยมหรือในลักษณะของครึ่งวงรีก็ได้ค่ะ แต่วันนี้ครูเอขอทำเป็นสี่เหลี่ยมก่อนละกันเนาะ อ่า ครูเอก็จะวาด สี่เหลี่ยมขึ้นมา อันนี้คือประตูบ้านของครูเอ และครูเอจะมี ที่บันไดสำหรับขึ้นบ้านด้วย อ่า เราก็วาดบันไดของเรามาแบบนี้ ทำเป็นชั้นเลย มีบันไดสองขั้น ตอนนี้ประตูขาดอะไรอยู่ ขาดลูกบิด อ่า เราเติมจุดนิดนึงเพื่อเป็นลูกบิดของประตูนะคะ อ่า ถ้ามันจะมีแค่ประตูมันก็จะ ดูโล่งเกินไป เพราะฉะนั้นครูเอจะเติมหน้าต่างให้ หน้าต่างครูเอก็จะวาดเป็นลักษณะสี่เหลี่ยมเหมือนกัน เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้เลย อ่ะ อาจจะวาดลวดลายของหน้าต่างนิดนึง เป็นแบบนี้ อ่า มีสองข้างเลย อืม ต่อไปชั้นบนล่ะคะ ชั้นบนครูเอก็จะทำให้มันมีระเบียง ครูเอก็จะลากมา เป็นแบบนี้ก่อน แล้วครูเอก็จะขีดเส้นตรงลงมา ให้มันเหมือนระเบียงบ้านชั้นบนกันเด็กๆตก แบบนี้เลย แล้วครูเอก็จะมีประตูเหมือนกัน ฟึบ อ่า ข้างบนครูเอประตูของครูเอเป็นครึ่งวงกลมแล้วเห็นไหม มีลูกบิดด้วย อ่า ครูเอก็จะวาดหน้าต่าง หน้าต่างชั้นบน ข้างๆประตู แบบนี้เลย อ่า ต่อมาบริเวณด้านนี้นะคะ เราจะทำอะไรดี อ่า ง่ายๆเนาะ งั้นเราก็เติมหน้าต่างไปได้ แต่ว่าหน้าต่างของครูเอ ฝั่งนี้ครูเอขอเป็น มีม่านและกันนะ อ่า ในหน้าต่างอาจจะมีม่าน วาด ขอบหน้าต่างด้านในสักหน่อย ฝั่งนี้ก็เหมือนกัน อ่า ครูเอจะวาดม่านแล้วนะ ผ้าม่าน อ่า ชั้นบนของครูเอมีผ้าม่านด้วย นี่ ส่วนด้านล่างนะคะ ด้านล่างครูเออาจจะวาดเป็น ลักษณะเหมือน อ่า มี กระจกบานใหญ่ๆไว้แบบนี้ก็ได้ อ่า ข้างบนครูเอว่ามันโล่งไป อ่ะ เราลองเติมสามเหลี่ยมเล็กๆด้านในหน่อยดีกว่า อ่า เพื่อเพิ่มรายละเอียดให้กับบ้านของเรา ครูเอจะวาดเป็นสามเหลี่ยมเล็กๆด้านใน อ่า อาจจะมีเส้นตรงลงมาเพื่อเป็นลวดลายของหน้าจั่วของบ้านเราสักหน่อยแบบนี้ หรือนักเรียนมีความคิดเห็นอย่างอื่น นักเรียนสามารถที่จะแต่งเติมลงไปในภาพของตัวเองได้นะคะ อ่า หลังคาฝั่งนี้ อ่า ครูเอวาดเป็นเส้นโค้งดีกว่า วาดเป็นเส้นโค้งมาแบบนี้ แบบนี้ต่อกันเลย อ่า บ้านเราจะได้น่ารักและก็น่าอยู่ขึ้น น่ารักไหม น่ารักไหม อ่า แบบนี้เลย อ่า อีกสักหนึ่งชั้นดีกว่า อืม คราวนี้เราก็เสร็จแล้วนะคะ บ้านของเรา แต่ มีแต่บ้านอย่างเดียวมันดู อ่า ดูมี ดูไม่มีอะไรเลย วันนี้ครูเอก็จะมาสอน วาดองค์ประกอบต่างๆของบ้านเราด้วยค่ะ บ้านใครมีต้นไม้บ้าง อ่า บ้านครูเอจะมีต้นไม้นะคะ อ่ะ อันแรกเลยคือครูเอขอวาดเป็นพุ่มไม้ก่อน พุ่มไม้ก็ทำหยักๆให้มัน หยัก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  อ่า เป็นเส้นโค้ง เป็นเส้นโค้งไป อ่า เป็นเส้นโค้ง สองข้างเลย อ่า นักเรียนอาจจะโค้งไป แบบนี้เลย อ่า วันนี้ มีต้นไม้ด้วย ต้นไม้ ต้นไม้วาดง่ายๆ วันนี้ครูเอมีต้นไม้ง่ายๆมาให้นะคะ อ่า นักเรียนวาด นี่เลย เส้นตรงขึ้นไป นักเรียนวาดเส้นตรงขึ้นไป หนึ่งเส้น ต่อจากนั้น นี่ค่ะ ลักษณะเหมือนก้างปลา ชึบ อ่า ทำสลับกันไปแบบนี้ ทำสลับกันไปแบบนี้ แล้วเราก็ วาดเส้นโค้งแบบนี้ แบบนี้ แบบนี้ค่ะ อ่า ทำแบบนี้ทั้งสองข้างเลย อ่า เราจะได้แล้ว เสร็จแล้วบ้านของเราต่อจากนี้ก็นักเรียนก็สามารถที่จะลงสีได้ค่ะ แต่งเติมสีตามจินตนาการได้เลย
ชะแดน และนี่ก็เป็นผลงานที่ครูได้ระบายสีแล้วนะคะ ผลงานของนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กับสร้างศิลป์เติมจินตนาการกับครูเอในวันนี้ ภาพบ้านนี้มีรักของนักเรียนเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าลืมเอามาอวดกันนะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของพวกเรานะคะ